วัสดีครับ
สวัสดีครับมาพ้อกันแล้วนะครับมื้อนี้ได้ซุบเห็ดนางฟ้าครับมากินกับหมูหมูหยังหมูหมูสวรรค์
หมูสวรรค์
<laughs> กับไข่ต้ม มาเลยครับแซ่บๆกัน
บ่ไข่ต้มเทวดาว่ะ
<laughs> เสียงไอ้เฟียมก็สิออกแตกๆหน่อย เพิ่นเป็นหวัดเป็นไข้เป็นไออะไรที่ว่าเป็นไข้น่ะไอ ไอบ่ทันเซาดี ฝุ่นฝุ่นมันหลายฝุ่น พี เอ็ม หลายขนาด อืม
อืม ครับ
เพิ่มรากหอมชูมึงนะ อืม
แซ่บบ่
มันหอม แซ่บบ่เฟรม
แซ่บครับ
อืมไข่ต้ม อืม ผักหอม <laughs> งามคัก อาหารชั้นสูงมื้อนี้ <laughs> เห็ดก็เห็ดนางฟ้า หมูก็หมูสวรรค์ <laughs> มาได้สูงอีหลี
ถ้ามันไข่เทวดานำคือครบเลยเด้เนี่ย
อืม <laughs> ได้กินอาหารชั้นสูง
อืม หมื่นคุยยาก
ต้องมีช้อนซดไหมเนาะเฟรมเนาะ
ครับ
หมื่น
มื่นไปก็กินแซ่บ
อืม นี่ผักชีไทยนี่เพิ่ม เออผักชีลาว <laughs> ลงกันให้เชียว
เพื่อว่าหน้าตามันก็แตกต่างกันอยู่นะ
<laughs> นี่ แม่นิ่มใส่ไปซื้อพ่อลงเนี่ย
มา
ผักชีเออบ้านพ่อเอิ้นผัก ผักชี แต่บ้านแม่เอิ้นผักหอม
หืม
เออบ้านพ่อเอิ้นผักเอ้ยหยังล่ะสับสนกันหรอวะ
<laughs> หยังพ่อนี่
อันเนี้ยบ้านพ่อเอิ้นผักผักหอม
อืม
แต่เนี่ยบ้านพ่อเอิ้นผักชีอืม
พ่อเว้าหยังไม่เข้าใจ
แล้วที่นี่แล้วที่ตอนไปซื้อเด้อตอนไปซื้อไปซื้อผักหอม อันนี้เขาเอิ้นผักหอมผักหอมลาวเนาะผักชีลาวเนาะผักชีลาวผักชีไทยอย่างซี้นะ จ่ายบ่เพิ่ม
อืม <laughs>
<laughs> ลงกัน
เพิ่งว่าบ่มีไผเข้าใจดอกพ่อเว้า
เนาะ
เออ เพิ่นก็งงอ่ะ
อืม
อืม
บ่มีบัวมาใช่
อืม กินไข่ละแค้น
มันบ่มีน้ำซุป
ปลาพริกอันตราย
<laughs> เผ็ดเนาะ
อืม
เบิ่งหุ่นงามบ่งาม
อืม
จำเป็นไงเด้
ข้าวเบิดพอดี อิ่มพร้อม
อืม ไข่ คำสุดท้าย
อืม
อืม เก็บบ่เข้าปาก
ลุยว่ะ
ปากน้อยอ่ะ ลุย อืม แซ่บแท้เนาะ
ครับ
มันบ่เหนียวแหม มันเคี้ยวกึดๆเลยมันบ่หยาบ ครับเบิดติ๊บเข้ากันเลย ไปเฟรม เอาเด้อครับผู้ใดมาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องแม่นิ่มพากินนะครับมื้อนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเนาะพ้อมื้อหน้าครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ